เหี้ยกูจะได้แวะซื้อน้ำอาหารก่อนก่อนไปด้วย อาหารจะหมด
โทษทีเป็นคนฉลาด
ฮัลโหลฟังนะ รอบนี้ยังไม่มีทีมนะครับชนมั่วได้นะครับปกรณ์ลี
ได้ครับ
คนแรก
ได้แบดโกงอ่ะรถได้แบดโกงอ่ะคัดค้านครับ
เออแบด
โหยเยี่ยม ไอเลยกี่วิวะ
ไปแล้วครับจังหวะนี้ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เหลือสิบสามวิ
อะไรเนี่ย
อุ้ยใครโยนกูวะเนี่ย
ปาดคอ
ผมที่เรียกว่าโกงอ่ะ ไปแล้วจ้า
มันคือไอ้รถน้ำเงินวะไอ้รถน้ำเงินมันคือใครวะไอ้เหี้ย
พี่น้อง
โอ้โห
เลี้ยวผิดเลี้ยวผิดเลี้ยวผิด
เรียบร้อยไปก่อนแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
โอ้ใครชนวะเนี่ยอันดับท้ายเลย
ไกลเกินไปแล้วน้ำมันไม่พอแน่ดูตรงนั้น
ไอ้นารุมไปเงียบๆคนเดียวอ่ะ
ผมอยู่ที่สามแบบนี้เหี้ยพี่ช้างไปชนผม
อะไรครับพี่
ใครไปที่หนึ่งวะ
พี่ช้างพี่ช้างอยู่ข้างหลังปะ
ผมอยู่ที่ห้า
ใช่พี่จะใส่แล้วน้อง
ที่หนึ่งไม่ต้องพูดนะ
ช้างเราลองด้วย
ไอ้ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย
เฮ้ยใครตามมา
ไอ้แบดไอ้แบดไอ้ขี้โกง
พี่ช้างพี่ช้าง
เฮ้ย Khaopad Khaopad ไอ้สัตว์
พี่ช้าง
จะตามกูแล้ว
ผมรับพี่เน่
พี่พี่อยู่ข้างหลังผมวะ
แย่น้องพี่อยู่กันท้ายอ่ะ
พี่ช้าง
ครับ
เราไปด้วยกันเราไปเราไปด้วยกันเราไปด้วยกันไปเราไปด้วยกัน
ไปกับน้อง
ใครที่สองอ่ะ ใครที่สองอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย Khaopad เกินไอ้สัตว์เอากูตายไง
อ่ะกูมีถังน้ำมันกูชุบ
เฮ้ยแล้วมา mark อะไรบนสะพาน
อ่ะต้องกลับรถละ
นารูมัน mark ผิดนารู mark ผิด เราต้องเก็บด้วยนารูไม่เอา mark ได้
เอ้ยไอ้ที่
เอามาแล้วเอามาแล้ว
ยังเอ้ยนารูแซง
คันสีพูคันสุดท้ายใครวะ
ก็ผมไม่ต้องเลี้ยวไงผมไม่หักไปเลยจูเฮ้ยรถพี่เยลโล่โกงอ่ะเยลโล่โกง พี่เยลโล่โดนตื่นขับอีกตื่นไม่ทัน
คันสีฟ้าของใครอ่ะ
พี่เยลโล่พี่เยลโล่
คันสีฟ้า
เลยอ่ะ
เฮ้ยรถแรงกว่าเฮ้ยไป
เฮ้ยรู้แล้วของใคร
ไป
โอ้เกิน
บายบายไปเลยจื้อ
นี่อุตส่าห์แต่งกันชนมาเลยนะเนี่ย เผื่อแบบได้ชน
แย่แม่งเตรียมพร้อมมันเลยว่ะ
ไม่รู้แต่ตอนนี้พี่สับเกียร์เจ็ดแล้วน้อง
โอ้โห
อันนี้ก็เกียร์เจ็ดละ
ผมยังอยู่เกียร์หกอยู่เลยวะเฮ้ยเขาเป็นเกียร์เจ็ดกันได้ไงอ่ะโป
ระบบ
โตวิ่งเท่าไหร่อ่ะโต
ร้อยห้าสอง
ร้อยหกสิบ
อันนี้ร้อยหกสาม
เขาโกงอ่ะ
ฮัลโหลรอหน่อยดิ
นี่ผมร้อยหกสิบแล้วร้อยหกสิบแล้ว
ผมผมร้อยเจ็ดสิบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันโตละไอ้เหี้ย
ร้อยเจ็ด
โอ้
เฮ้ยร้อยหกแปดร้อยหกแปด
เฮ้ยแต่ละคนทำไมมันแรงกว่ากูอ่ะ
ร้อยเจ็ดสามแล้วร้อยเจ็ดสามแล้ว
ไม่ไม่ไม่ทำไมมันแรงกว่ากูอ่ะเฮ้ย
นารุบอก
ทางตรงก็หนึ่งหกสอง
จูนละ
อยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกันละ
ตามมาแล้วว่าตามตูดมาแล้ว มีคนตามตูดมาก็ก็คือว่ากับ
โอ้ยอยู่โคตรไกลแซงไม่ทันหรอก
ไอ้สีแดงใครอ่ะ
เยลโล่พี่เยลโล่เอาแล้ว
ไม่นะพี่
พี่จะแซงแล้วน้อง
เยลโล่ไปผมไป
ตอนนี้
ที่สอง
คนสุดท้ายเลี้ยงเบียร์ด้วยคนสุดท้ายเลี้ยงเบียร์
นะแวะเติมน้ำมันก่อนเด้อ
ผมไม่แซงโอ้แซงไปแล้ว
เฮ้ยข้างหลังมีคนหลุดโค้งข้างหลังมีคนหลุดโค้ง
ใครหลุดโค้งก็เสร็จเลยทำไมผมตามใครไม่ทันเลย
อยู่ห่างไกลน้อง
น้ำมันจะหมดแล้วน้ำมันหมดไปแล้วผมเติมเยลโล่ขอบคุณครับไปแล้ว
ผ่าน
เฮ้ยบอสบอสรอผมด้วยน้ำมันจะหมดบอสไปรับผมด้วย
โอ้คันนี้เขียวขี้โกงอ่ะ
ไปก่อนแล้ว
ไปก่อนจ้า
บอสบอสไปรับผมด้วยน้ำมันจะหมด
ไอ้เชียใจเย็นน้อง
บอสน้ำมันจะหมดไปรับด้วยบอส
น้องใจเย็นน้องน้องใจเย็น
น้ำมันจะหมด
ถึงแล้ว
เฮียหลงทางหลงทางว่ะที่หมายแล้ว
โอ้
ผมที่สองครับผมที่สอง
ชิวๆไป
เรียบร้อย
เฮ้ยเห็นไหมเนี่ย